ค่ะ ช่องพลายทองเงินค่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับเราจะพาเด็กๆนะครับไป เล่นครับพังหางดีแล้วก็เสียมิ่งครับพลายมิ่งมงคลนะครับผม ไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องคิมออมจะสูงเป็นพิเศษนะคะ สูงเร็วมากเลยนะคะ
อะไร
อะไรคะ หนู หนูมีที่ต่อขาใช่ไหมลูก
ค่ะ ค่ะ
วันนี้คิมออมได้ที่ต่อขานะคะ สูงเลยนะคะ คิมออม สูงจะเท่าพี่โอมแล้วค่ะ
ครับผม
<laughs> ค่ะ ดีใจค่ะ จะสูงเท่าพี่โอมแล้ว
อ่าครับเดี๋ยวเราจะไป บ้านเสียมิ่งแล้วก็แม่พังหางดีนะครับไปกันเลยครับผม
พาเด็กๆไป เยี่ยมพลายมิ่งมงคลก่อนนะพ่อใหญ่
สวัสดีค่ะ
เอานะ เอานะครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้าน ของแม่พังหางดีนะครับแล้วก็ พลายมิ่งมงคลนะครับเสียมิ่งครับเสียมิ่งครับ นี่ก็มาถึงแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่บ้านหลังใหม่แล้วนะครับผม ขึ้นบ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ คุณตาพริกก็ได้เปลี่ยน ที่ครับกลับไปกลับมาครับวันตอนกลางวันก็จะไว้ ใต้ต้นไม้ครับ
ต้มยังเยอะ
ตอนกลางคืนก็จะเอาไปอยู่ในโรงช้างนะครับผม เสียมิ่งก็จะไม่ค่อยออกไปไหนครับอยู่แต่ใต้ท้องเมฆครับเสียมิ่ง ดูครับดูครับ เห็นไก่ครับหูผึ่งเลยครับ
มืดนะตรงนี้มืด โอ้
เดี๋ยวเราจะเอาอาหารให้
มืดบ่ลูก
แม่เขากินนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะมีช่อง กิมคนชาแนลมาด้วยครับ ดูนะครับ อยู่ทางนู้นครับ
อ๋อ
ครับ
สวัสดีครับ
กิมคนชาแนลนะครับ
รอคิวก่อนครับผม
มาก่อนเราอีกครับผม
ยังยังไม่ได้เลิก
<laughs> ยังไม่ได้เลิก
เขามาก่อนเราอีกครับ
มาก่อนแต่ยังไม่ได้เลิกนะครับ
แซว
ครับ ดูครับจะเริ่มครับหัดกิน กินหญ้าครับดูครับเริ่ม เล่นครับ ทางคือว่าขึ้น โยนเชิงมัน
มืดทางนี้มืดไปทางนู้นนะ
โอ้เขาเจีย เราจะไปทางนี้กันครับ ย้อนไปย้อนแข็งหนึ่งครับจะมาทางนี้ครับ ดูครับแม่ก็จะ คอย ดูแลลูกตลอดนะครับ จะไม่ยอมให้ลูกออกห่างใต้ท้องแม่นะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่ม แข็งแรงมากแล้วนะครับ
เริ่มวิ่งแล้วนะคะ
เพราะว่า คลอดออกมาก็ได้หลายวันแล้วนะครับผม ก็จะ เริ่มวิ่งนะครับ แต่ก็ ไม่ยอมห่างจากใต้ท้องแม่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเล่นอยู่ใต้ท้องแม่อย่างเดียวนะครับ เล่นไปตามภาษาเด็กของเขานะครับ ครับ จับใบหญ้า มา เล่น ที่ปากครับดูครับนั่นใบหญ้าครับ ก็จะ
เริ่มจะหัดกินนะคะ
เริ่มชัด
แต่ว่า
กินไปเรื่อยๆครับเพราะว่ายังประดิษฐ์ก็จะ
ก็ ตาม ภาษานะคะ
ครับตามภาษาครับเล่นมั่ง
ตามภาษาเด็กนะคะ
จะเล่นมากกว่าครับ คิมอมก็ อยากไปอยู่ครับแต่ไม่กล้าไปครับ
ก็ได้แต่ยืนมองมามาทางนี้ลูกมายืนตรงร่มฝั่งนี้ลูก
ครับ เขาก็ไม่ออกจากท้องแม่นะครับก็อยู่แต่ใต้ท้องแม่อย่างเดียวนะครับ ขนาดไม่ได้ขังคอกไว้ครับแต่เขาก็ ไม่ออกมาครับก็อยู่แต่ใต้ท้องแม่นะครับผม
ก็ไม่ออกไกลจากคุณแม่นะคะ
ครับ
นู่น
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
ดูท่ายืนเขานะคะ โอ้ โห
โอ้มาแล้วครับเห็นเราครับ
หูกลางมาแล้วคิมออม
จะมาหาน้องคิมโอมนะครับ น้องโอมดูครับเดินมาหาน้องคิมโอมนะครับดูครับมาเลยครับ คิมโอมของเรา ผู้ชมของเราหัวเราะ นะครับ ไปแล้วครับมาโยมมานะครับ นู่นนะครับไปเล่นดินทรายนู่นนะครับ นี่ ไปเล่นเล่นดินนะครับนู่นกินกินดินทรายนะครับ
สายๆอากาศจะร้อนนะคะเขาก็จะไปอยู่ร่มกับคุณแม่นะคะ
ครับ ดูครับก็จะเริ่ม เขาไปเล่นเขาเล่นกินดินทรายครับนู่น ดูครับกินเอากินเอาเลย แล้วก็จะไปหาแม่คืนนี้แล้ว ดูนะของเชียร์โกเซียเลย น้องชอบนั่งลุ้นนะครับ ว่าจะมาหาน้องคิมอไหมก็ไม่มานะครับ การที่บวมใต้ท้องก็หายแล้วนะครับ ดีขึ้นมากแล้วนะครับ หายบวมแล้ว นี่ดูหน่อยดิ ขึ้นไทยดูหน่อย บ้านก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ โอ้ครับ มาตรฐานดีมากนะครับผมโอ้ครับลงช้างสาม
เป็นบริเวณ
สามล็อกเลยนะครับ
รอรถไปยิงรถ
นี่ครับ
รอรถ
หนึ่ง
ตอนกลางคืนก็จะมาอยู่ที่โรงช้าง
นี่ครับตอนนี้ตอนนี้ก็จะเป็นที่มัดเขาตรงนั้นครับ
เตียว
ก็เกก็จะขึ้นบ้านแบบเรียบง่ายครับผม ขึ้นเสร็จไปแล้วครับเรียบง่าย เป็นบ้านเสร็จไปแล้วครับ
เจอล้างไหนก่อน
ครับ ครับครับครับ
คิมออมนั่งอยู่คนเดียวค่ะ
อ่า
ผมผมยืนบนร้านข้างไปวิ่ง
ผมมี มาถึงไม่มีแล้วหาหนาว เป็น ทำไปคุณ
ดูคิมออมนะคะ
สั่งไง
ชอบ
แน่นอน
พลายมิ่งมงคลมากเลยนะคะนั่งไม่ออกจากแดดเลยค่ะ
โอ้ เรามานี่ นี่คุณแม่เรามานี่เก็บได้ของดีนี่ นี่ครับ นี่ครับเก็บในหางครับ นี่นะครับผมมาบ้าน โอ้มาหาน้องคิโบนะครับถู
โอ้
โอ้มาหาน้องคิโอแล้วทายเลยแหละโอ้ยอยากอยู่กับน้องคิโบนะครับ โอ้วิ่งเลยครับกลัวน้องคิโบวิ่งหนีนะครับ
โอ้ย คิมออม ไม่มามาทักทายแล้วก็วิ่งไปหาคุณแม่คืนนะคะ
เห็น น้องคิโบ ครับเพราะว่ากลัวนะครับ
ไม่ พลายมิ่งบอกว่าเหมือนอะไรนะลุงกินน้ำ
อืม
<laughs> จะมาดูลุงกินน้ำ <laughs> เสื้อคิมออมลายตา
ครับ
ได้ลูกหนาว
เออ
พาลงกินน้ำนะครับ ก็จะไปอยู่ใต้ท้องไม่คืนแล้วครับนู่น ครับ นอนแล้วครับโอ้จะนอนไม่นอน นั่งคุกเข่าแล้วจะนอนครับไม่นอนครับ
นอน
อ่ะแม่ก็จะหันออกเรื่อยๆครับกลัวโดนลูกนะครับ
ตกหาเนาะ
ฮะ
แม่นั่งไปไหม
อะไร
ลองกลองบนในคุยว่าอุกตุ
นอนโชว์หน่อยนอนโชว์ เอฟ ซี หน่อย นอนนอนลงนอนลงนอนลงครับน่าจะนอนแล้วเมื่อกี้
ฮะ อะไรคะ
นอนโชว์ เอฟ ซี ครับหน่อยเออดูค่ะท่ายืนเตะจุ้ยครับผมดูครับโอ้เท่มากเลยครับ ใช้จะนอนครับ
ทำไมได้
เหมือนจะนอนแต่ไม่นอนนะครับ
อืม อืม
นอนลงหน่อยเสียมิ่งนอนหน่อยเสียมิ่ง
หันหลังให้เลยนะคะ
หันหลังให้เลยนะครับ
อันนี้คือว่าฉันตก
ทำอะไรอยู่เนาะหันหลังให้
เนาะ
ไม่หันหน้าให้พี่จะนอนนั่น น้องจะนอนแล้วครับโอ้นอนแล้วครับนอนแล้วครับโมเทื่อม เออ
ฮะ
ได้นอนลงนอนลงให้ เอฟ ซี ดูหน่อย นี่แหละครับเป็นความน่ารักของช้างน้อยนะครับผม
พลายมิ่งน่ารัก นอนแล้วค่ะ
นอนเล่นนะครับนอนเล่นนะครับ ดูครับ เทียมโมเทียม เทียมเลย เทียมแล้ว นอนลงโมเทียมเลย เทียม
โอ้
เออเฮ้ยโอ้โรงเรียนสั่งได้ครับผม
ช่อง
สั่งให้นอนได้นะครับ
ชนะนะครับ
โรงเรียนบอกเทื่อมเทื่อมดูคุณแม่นะคะ
เทียมนะครับนอนเลยนะครับ
ก็มาดูเสือมิ่งนะครับผม
กลัวจะ
โอ้นอนเว้น
ครับ
จะถูกลูกนะคะโอ้นอนแล้วค่ะ
ครับก็ยกขาออกครับดูครับก็จะเดิน
มา
ยกขาหลังออกครับ
พร้อมกันนะครับสองช่องนะครับวันนี้
อะไรครับผม
พลายทองเงินนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หล่อเหมือนเดิมนะครับควาน
ครับ
โรงเรียนนี่ครับ
ลมเหมือนเดิมครับ ครับ
<laughs> หล่อไม่หล่อจริงๆ
ครับรอจริงๆครับลมไม่มีครับผม <laughs> ลมมุดครับ
<laughs> เออ
ดูครับจะคอย
อ่าโอเคครับ
จับลูกครับ นอนเลยครับตอนนี้เซมิงนอนแล้วครับ
ที่นอนรับไปรีวะนี่
ถึงไซเลย
เดี๋ยวเวลาช่วยได้เนาะ
ถึงไซที่นอนรับดีเลย
เวลานอนกลางวัน
ครับ
กลางเว้น
เพราะว่าจะใกล้เที่ยงแล้วนะครับ
พอค่าอันนี้กัน ดีขึ้น นอนตะแคง แม่เขาก็กินต้นสับปะรดครับอารมณ์ดี
อืม อืม
สงสัยสิรับอีหลีเลย
โอ้ไม่ก็จะระเวงนะครับ เราหันไปท่านก็
ย่างเอาไว้นะ
หันไปตามเรานะครับ
สัญญาณย่างคือว่าเจ้าสิย่างไปหาลูกเพิ่นเด้เนาะเพิ่นเอง
อืม
นี่
หลับปุ๋ยแล้วค่ะ
อยากคุยเลยครับผม โรงเรียนสั่งนอนครับนอนเลยครับผม โอ้ไม่ธรรมดาครับโรงเรียน
เดี๋ยว เสียงนี้มีอำนาจจริงๆนะครับ
ครับผมเดี๋ยวนี้มีอำนาจสั่งช้างนอนได้ครับไม่ธรรมดานะครับผม
เสียง บอกว่า
ผมมาถ่ายหลายครั้งนะครับไม่ไม่สั่งได้เลยครับ
ครับผม ผมมาในสั่งนอนเลยครับ สงสัยโรงเรียนมี
ไม่ ๆ สงสัยกลัวลุงเลนนอนหันหลังให้
โอ้สงสัยกลัวผมครับผม เห็นหน้าโรงเรียนเลยกลัวเลยนะครับผม
ก็
ไม่ใช่สั่งได้นะกลัวก็เลยนอน <chuckles> หันหลังให้เลย
ครับ ครับ ครับ
การบวมก็หาย
ครับ มานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม แล้วก็ขอให้ อวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ครับ กด subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่องพลายทองเงินแล้วก็ช่อง พลายคุณ Channel ด้วยนะครับผม สำหรับที่นี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ